เข้ามาถึงวันที่ 4 กันแล้วนะครับ กับการใช้งาน JR West Pass Sanyo San'in แบบ 7 วัน ดูท่อนนี้ท่อนเดียว ลอกตามไปทำแผนการเที่ยวได้เลย วันนี้เราไปเดินเที่ยวแค่ 3 ที่ครับ ตั้งต้นจากเมือง hiroshima นะครับ ช่วงเช้าเราจะเดินทางไปที่เมืองอิวาคุนินะครับ ไปดูสะพานไม้คินไตที่มันปิดซ่อมโคตรเศร้าอ่ะมันปิด จากนั้นเดินข้ามสะพานนะครับ เดินขึ้นไปดูปราสาทอิวาคุนินะครับ มีรถกระเช้าให้บริการ แต่ปิดซ่อมบำรุงอีกแล้วเศร้าสองเด้งแม่งเลย ช่วงบ่ายนั่งเรือข้ามเกาะไปดูกวาง ที่มิยาจิมะโช ตั้งใจไปดูประตูศาลเจ้ากลางน้ำ <laughs> ปิดซ่อมบำรุงอีกแล้ว นี่มันทริปลันทดโหดแท้ๆ แต่ soft cream และหอยนางรมของที่นี่เขาอร่อยดี พอให้อภัย ช่วงเย็นเดินเล่นเมือง hiroshima ไปเดินดูปราสาท เดินดูแค่ภายนอกแล้วถ่ายรูปอย่างเดียว ส่วนนี่อนุสรณ์สันติภาพ hiroshima มาเช็คอินถ่ายรูปแล้วนะ จบวันเดินเข้าห้างซื้อข้าวกล่องกับสตรอเบอรี่เดินกลับโรงแรมเข้านอนจบวันจ้า
สวัสดีเช้าวันที่ 4 ในคันไซ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปเดินเล่นข้างนอกกัน โอเค ไปละ
โรงแรมที่ผมพักในวันนี้นะครับจะอยู่ไม่ไกลจากสถานี hiroshima มากนักนะครับ เราใช้เวลาเดินเพียงแค่ 9 นาทีเท่านั้นก็จะถึงสถานีแล้ว เช้านี้นะครับเราจะนั่งชินคันเซ็นจุดหมายปลายทางแรกนะครับของเราคือชินอิวาคุนิ Station นะครับขึ้นรถไฟไปแป๊บเดียวเองก้นยังไม่ทันร้อนเลยก็ต้องลงจากรถไฟแล้ว ออกมาจากสถานีปุ๊บมองหาป้ายรถบัสปั๊บก่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถบัสหมายเลข 21 กันนะครับ
อันนี้เป็นป้ายรถบัสนะครับ ชินคันเซ็นอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เดินตรงมาอีกนิดนึง ก็จะถึงป้ายรถบัสที่เราจะนั่งต่อเพื่อไปที่สะพานคินไตนะครับ ตอนนี้เป็น 7:57 นาทีนะครับ เดี๋ยวรถบัสจะมาตอน 8:05 นาทีซึ่งก็น่าจะใกล้เวลาแล้วนะครับ
ราคาค่าตั๋วรถบัสนะครับจะไม่รวมอยู่ในพาส ระบบการจ่ายเงินของรถโดยสารแถวนี้นะครับจะต้องใช้เงินสดเท่านั้น ดังนั้นเพื่อนๆที่ต้องการใช้รถบัสมาทริปนี้นะครับจะต้องเตรียมเหรียญเอาไว้จ่ายค่ารถบัสด้วยนะครับ พวกซุยก้าอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้เลย
และแน่นอนครับเช้านี้เราก็มาอยู่กันที่สะพานคินไต สะพานในจินตนาการที่สวยงามสะพานไม้อันทรงคุณค่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุงนะครับตอนนี้เป็นเวลา 8:25 นาทีนะครับก็ถือว่าการเดินทางสะดวกพอสมควรใช้เวลารวมกันประมาณไม่ถึงชั่วโมงดีนะครับก็บรรยากาศที่นี่นะครับในยามเช้าเต็มไปด้วยหมอกที่เห็นบนยอดเขานู่นจะเป็นปราสาทนะครับแล้วเขาก็จะมีรถรางให้ขึ้นด้วยส่วนบนสะพานนะครับถ้าเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นก็เสียค่าบริการจะมี ซุ้มอยู่ก็จะเป็นซุ้มขายบัตรนะครับให้เราซื้อบัตรผ่านแล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้น
สำหรับการเดินทางมาเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญในญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเดินทางมาเที่ยวแบบไม่เสียเที่ยวแบบผม เราควรศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วเช็คตารางการซ่อมบำรุงของแต่ละที่ที่เราต้องการจะไปเอาไว้ก่อน แต่รอบนี้ผมพลาด เพราะว่าตารางลางานของผมทำได้ในช่วงนี้แค่นั้นเอง ถ้าต้องรอทุกที่เปิดพร้อมกันน่าจะไม่ได้มาแล้วล่ะครับ
เงินซึ่งค่าบัตรนะครับสำหรับการเดินกลับไปกลับนะครับสะพานคินไตบริดจ์นะครับก็อยู่ที่ 310 เยนนะครับ หลังจากที่เราเดินลงจากสะพานคินไตมาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกร้านค้า แล้วก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆนะครับ เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ ก็เราก็จะได้เห็นบรรยากาศบ้านเมืองสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
และเมื่อเราเดินเข้ามาถึงโซนด้านในนะครับ ด้านในจะมีสวนสัตว์ย่อยเล็กๆนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นสวนสัตว์ป่าพื้นเมืองในแถบนี้ บางอันดูฟรี บางอันต้องเสียตังค์เข้าไปดู
White Snake of Iwakuni ถ้าเราจะเข้าไปดูก็จะเสียค่าบัตร 200 เยนนะครับ โอเคครับ และข่าวดีก็คือรถกระเช้ากำลังซ่อมบำรุง
แต่เมื่อมาถึงนี่ทั้งทีนะครับ เราจะพลาดได้ยังไง ผมตัดสินใจนะครับ เดินขึ้นเขาด้วยตัวเอง 2 กิโลกว่าหอบแดกเอาเรื่องอยู่ เอาเข้าจริงหลังจากที่เสียแรงเดินขึ้นมาแล้วบรรยากาศมันก็ดีมาก คุ้มค่าเหนื่อยที่ตัดสินใจเสียเวลาและเสียแรงขึ้นมา เนื่องจากยังเป็นเวลาเช้าตรู่นะครับ นักท่องเที่ยวยังมาไม่ถึง ดังนั้นมันเป็นที่ของเราโดยเฉพาะ
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงที่ปราสาทอิวาคุนินะครับเรียบร้อยแล้ว ระยะทางที่เดินนะครับจากพื้นราบตรงปากทางเข้านะครับประมาณ 2.1 กิโลเมตรตามป้ายสำหรับความสวยงามของปราสาทนี้นะครับมันเป็นปราสาทหลังเล็กๆ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่วิวด้านบนนะครับก็จะมองเห็นเมืองทั้งเมืองได้ไกลเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆด้านหลังของผมอาคารที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คืออาคารโรเวลนะครับที่จะ ลงไปยังด้านล่างนะครับของอิวาคุนินะครับเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าวันนี้ปิด 100% เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมลงมาจากปราสาทอิวาคุนิเรียบร้อยแล้วนะครับถึงพื้นดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินย้อนกลับไปนะครับข้ามสะพานคินไตนะครับแล้วก็กลับไปขึ้นรถบัสเพื่อย้อนกลับไปที่อิวาคุนิ station ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีอิวาคุนิ station นะครับเป็น JR จะไม่ใช่สถานีชินคันเซ็นอันเดียวกันกับที่เรามาลงเมื่อตอนเช้านะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องนั่งรถไฟ JR นะครับไปลงที่สถานี miyajimaguji station นะครับเพื่อที่จะไปประตูกลางน้ำนั่นเอง หลังจากที่เราตามป้ายที่ชานชาลามาแล้วนะครับชานชาลาบอกว่าให้เรามาที่ track 6นะครับก็คือชานชาลาที่ 6 นั่นเองก็ให้เรามาดูป้ายด้านหลังอีกทีนึง พอลงมาที่ชานชาลาแล้วนะครับป้ายที่เห็นอยู่ด้านบนเนี่ยเห็นลูกศรตรงนี้ไหม ลูกศรตรงนี้นะครับจะเป็นตัวบอกว่า รถไฟที่กำลังจะเข้าชานชาลาเนี่ยเป็นรถไฟขบวนที่เราจะมาหรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะครับ 11:56 ก็คือตามเวลาที่ Google Map ระบุเอาไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวเราจะนั่งขบวนนี้นะครับไปที่ miyajimaguji นะครับเพื่อไป
เนื่องจากความสับสนนะครับในการเดินทางดันไปเสียเวลามึนงงอยู่กับป้ายเข้าท่าเรือ เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับถ่ายทางเดินเอาไว้นะครับ ส่วนค่าโดยสารเรือเฟอร์รี่ที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของพาสนี้ด้วย ดังนั้นเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับ แต่ที่ต้องระวังก็คือรอบของเรือโดยสารและจำนวนผู้โดยสารว่าเรือรอบนั้นจะเต็มหรือเปล่า ถ้าหากว่าโชคร้ายเรือเต็มนะครับก็ต้องรอรอบถัดไปเลย ทันทีที่เราขึ้นเกาะนะครับลงมาจากเรือปุ๊บเราก็จะเจอกับน้องกวางน่ารักน่ารักนะครับมากมายหลายตัวเลยทีเดียว น้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเก่งมากครับ แต่ละตัวน่ารักจริงๆ
ก็ที่บนเกาะ miyajimaguji จะมาดู tori gate นะครับ ซึ่งปิดซ่อมบำรุง อันนี้คือรู้ตัวล่วงหน้ามาอยู่แล้ว ก็จะไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่ แต่ก็คืออยากจะใช้ตัวบัตร JR West นะครับที่เราซื้อมาให้คุ้มนะครับ มาแถวเนี้ยเราก็มีกวางด้วย อยู่ใกล้อย่างนี้เลยอะและตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็คือทางเข้าวัดนะครับอิซุกุชิมะนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปดูไอ้เจ้าตัว gate อิซุกุชิมะ tori gate กันนะครับ จะต้องเสียค่าเข้าไปนะครับ 200 เยนนะครับ วันนี้ผมก็เลยไม่เข้าไปเพราะว่าตัวประตูเนี่ย ปิดซ่อมบำรุงอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมคงจะไม่ได้เข้าไป ก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ารอให้ประตูเขาซ่อมเสร็จก่อนแล้วกันค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ นั่นไงเห็นปะที่อยู่ข้างหลังตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะจริงๆก็คือจะเป็น tori gate สีแดงเด่นตระหง่านนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถูกผ้าคลุมเอาไว้นะครับ ซึ่งวันนี้มา ก็โอเค ถือว่าได้มา survey ก่อนสถานที่นะครับ แล้วก็เส้นทางถ้ามาคราวหน้าจะได้ไม่หลงไง
บนเกาะ miyajimaguji นะครับก็จะมีถนนเส้นกลางที่น่าเดินอยู่เส้นหนึ่ง และบนถนนเส้นนี้นี่เองนะครับเราก็จะพบกับขนมหวานมากมายและร้านอาหารมากมายเช่นกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีร้านขายของที่ระลึกนะครับให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันด้วย ของดีของเด็ดของแถวนี้เขาคือหอยนางรมนะครับมาถึงแล้วไม่ควรพลาด มันก็อร่อยดีนะครับแต่ออกจากเลี่ยนไปนิดนึงกินเสร็จอย่าลืมเอาเปลือกไปทิ้งในถังขยะที่เขาวางไว้ด้วยล่ะที่นี่นะครับเขาจะย่างหอยนางรมสดๆให้เราดูแบบนี้เลยน่ากินมากบนเกาะ miyajimaguji นะครับอย่างที่บอกขากลับเนี่ยเราต้องระวังเรื่องเรือที่จะข้ามฟากกลับมาให้มากนะครับอย่างในวันที่ผมไปนะครับผมตั้งใจเดินไปถึงท่าเรือในเวลาที่เรือใกล้ออกนะครับแต่เมื่อเดินไปถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วกลับพบว่าเขามีการจำกัดจำนวนผู้นั่งบนเรือเฟอร์รี่ที่เราจะกลับด้วยเลยต้องนั่ง standby นะครับรอเรืออีกเที่ยวหนึ่งเข้ามาแล้วถึงจะได้เดินทางกลับขึ้นฝั่งก็เลยอาจจะทำให้แผนการเดินทางในวันนี้คลาดเคลื่อนไปบ้างครับเมื่อเราขึ้นฝั่งแล้วนะครับผมก็จะเดินไปที่สถานี miyajimaguji นะครับเพื่อขึ้นรถไฟต่อนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะครับ JR Sanyo Line นะครับไปลงที่ hiroshima เมื่อดูจากเวลารถไฟที่เราจะเดินทางไปถึงนะครับหูยเวลาเหลือเฟือมากเดินเล่นสบายเลยเก็บเกี่ยวในเมืองได้เต็มที่จุดมุ่งหมายแรกนะครับปราสาท hiroshima ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอินเป็นพิเศษก็เดินข้ามฟากไปแล้วเข้าไปชมปราสาทภายในได้แต่สำหรับตัวผมเองนะครับขอให้แค่เดินรอบปราสาทผมก็มีความสุขแล้วได้เดินถ่ายรูปดูบรรยากาศมันฟินกว่าแต่เอาเข้าจริงนะครับขอสารภาพเลยว่าตอนที่อยู่ที่ miyajimaguji นะครับเดินเยอะมากพอเข้ามาถึงในเมืองและอยู่ในช่วงนี้เริ่มหมดแรงแล้วและที่สำคัญนะครับทริปที่อยู่ในเมือง hiroshima ทั้งหมดเราจะต้องใช้การเดิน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 ดังนั้นนะครับจุดนี้ผมเลยผ่านไปก่อนนะครับเพื่อจะเดินไปถึงจุดอื่นต่อจากปราสาท hiroshima นะครับผมเดินด้วยเท้าอีกแล้วนะครับประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะครับก็ประมาณ 20 นาทีได้นะครับเพื่อมาที่อนุสรณ์สันติภาพ hiroshima นะครับซึ่งในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพวกสิ่งก่อสร้างซากปรักหักพังนะครับรวมไปถึงงานศิลปะต่างๆนะครับเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่ hiroshima นะครับเอาเข้าจริงนะครับแม้แต่คนที่ไม่ค่อยชื่นชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์อย่างผมเองเนี่ยมาเดินเล่นก็ยังรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินเจริญตานะครับแม้ว่าจะจำประวัติศาสตร์นะครับในบทเรียนที่เคยเรียนมาไม่ได้เลยนะครับแต่เอาเข้าจริงการเดินดูนะครับซากสิ่งต่างๆนะครับมันให้ feel ที่ดีม มากๆ การมาเดินเล่นในเมือง hiroshima นะครับขอให้ทุกคนนะครับเตรียมกำลังขามาให้หนักแน่นนะครับเพราะพื้นที่เดินเที่ยวนะครับมันต่อเนื่องกินอาณาบริเวณค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วแต่ละจุดนะครับก็จะเดินห่างกันไกลพอสมควร ถ้าเตรียมตัวมาไม่ดีมีน็อกนะครับ
และสำหรับแผนการท่องเที่ยวนะครับด้วย JR West นะครับเป็น pass ที่วางแผนเอาไว้สำหรับวันนี้นะครับใน hiroshima แล้วก็นอก hiroshima อีกนิดหน่อยนะครับ ก็จบครบถ้วนได้ด้วยดีตามแผนที่วางเอาไว้นะครับ แถมยังเสร็จก่อนเวลาอีกเล็กน้อยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบวันลงตรงนี้เลยละกัน ส่วนช่วงหัวค่ำนะครับ ผมก็คงจะเตรียมตัวแพ็คข้าวแพ็คของ เตรียมที่จะเช็คเอาท์ในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางเข้าไปที่โอซาก้าแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอติดตามชมในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ กับ วันที่ 5 ในคันไซ
สำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับ ถ้าใครคาดหวังว่าจะได้เห็นร้านของกินอร่อยๆ คงต้องผิดหวังกันแล้วนะครับ เพราะว่ามื้ออาหารส่วนใหญ่ของผมนะครับ ฝากท้องไว้กับข้าวกล่องในเซเว่นนะครับ ซึ่งมันประหยัดมาก ดังนั้นนะครับ ถ้าใครต้องการวางแผนการใช้งาน Sanyo San'in pass แบบคุ้มค่านะครับ รอดูเลยให้ครบ 7 วันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย